สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับรายการเคล็ดลับก้นครัวอีกแล้วนะครับวันนี้อาร์มก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยเลยนะฮะเพื่อนๆเคยหรือเปล่าครับว่าเวลาแขกเนี่ยมาเยี่ยมเราที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเอาขนมนมเนยนั่นโน่นนี่มาเสิร์ฟใช่ไหมครับแต่ปัญหานะครับที่จะเกิดขึ้นก็คือบางทีเราเอาผลไม้ไปเสิร์ฟอย่างเช่นพวกแอปเปิลสาลี่ชมพู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับพอหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือว่าชิ้นแบบพร้อมทานเนี่ยไปเสิร์ฟปุ๊บแอปเปิลพวกนั้นครับมันก็จะเกิดเป็นรอยดำๆรอยคล้ำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับทำให้แบบไม่น่ารับประทานเลยวันนี้นะครับอาร์มก็เลยมีวิธีการจัดการกับปัญหาพวกนั้นมาฝากเพื่อนๆกันถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตามอาร์มไปดูกันเลยครับ สำหรับวิธีป้องกันไม่ให้ผลไม้ดำนะครับซึ่งวันนี้อาร์มก็มีผลไม้มาให้ดู2อย่างนะครับก็มีตัวแอปเปิลนะครับทั้งแดงและก็เขียวเนาะแล้วก็มีตัวสาลี่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวอาร์มจะ หั่นแบบง่ายๆเลยนะครับก็เริ่มหั่นตรงกลางก่อน นี่วันนี้อาร์มจะหั่นแบบว่าติดเปลือกนิดนึงนะครับเพราะเราจะยังคงสารอาหารอยู่ด้วยเนาะแล้วเราก็ หั่นให้เป็น ชิ้นพอดีเสิร์ฟเลยนะครับ โอเคพักตัวแอปเปิลไว้ข้างๆนี้ก่อน จากนั้นนะครับเราก็เตรียมชาม ใบใหญ่นิดนึงนะครับแล้วเราก็เตรียมน้ำที่เย็นแบบเจี๊ยบๆเลยนะครับที่แบบว่ามีน้ำแข็งผสมด้วยเนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลยนะฮะเราก็เทน้ำเย็นเจี๊ยบนี่นะครับใส่ลงไป ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะครับ นี่ ประมาณสักเศษ3/4ของชามนะครับแล้วเราก็ให้รีบเอาตัวแอปเปิลที่เราหั่นพอดีคำเนี่ยครับพอดีตัวชิ้นเสิร์ฟของเราเนี่ยใส่ลงไป จะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบ แล้วเราก็แช่ไปในน้ำเย็นเจี๊ยบๆนี่แหละครับ นี่แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก5นาที10นาทีก่อนที่เราจะเอาไปเสิร์ฟก็ได้นะครับซึ่งวิธีนี้นะครับนอกจากไม่ให้ตัวแอปเปิลเนี่ยดำแล้วนะครับ ยังช่วยให้แอปเปิลของเราเนี่ยเย็นเจี๊ยบพร้อมรับประทานเลยนะครับบางทีเราซื้อแอปเปิลมาจากตลาดแล้วแบบว่าแขกมาที่บ้านอยากจะเสิร์ฟให้เขาแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับได้ทั้งอร่อยกรอบเย็นนะครับอีกอย่างก็แอปเปิลไม่ดำด้วยนะครับเรียกได้ว่าอร่อยแบบ 2 in 1 เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราแช่ไว้ประมาณสัก5นาทีนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันครับ พอครบประมาณ 5-10 นาทีแล้วนะครับเราก็จะนำแอปเปิลที่เราแช่ในน้ำเย็นเจี๊ยบๆนี่แหละครับออกมาสะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับซับกับตัวกระดาษอเนกประสงค์นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เตรียมจานสวยๆ พร้อมกับนำแอปเปิลมาจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการ จัดการกับตัวคราบดำๆที่จะเกิดขึ้นกับตัว แอปเปิล กับผลไม้อื่นๆด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถนำไปทำที่บ้านได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทราบเคล็ดลับดีๆในการทำอาหารก็อย่าลืมติดตามในรายการเคล็ดลับก้นครัวได้ที่ช่องของเราที่ foodtravel.tv นะครับวันนี้อาร์มขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ